สบายดีพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคย ตอนนี้เฮาก็จะได้ออกเดินทางไปมอบอ่าบ่แม่นไปมอบเนาะก็คือเอาแกนผักแกนอ่าแนวพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะแนวพันธุ์เมล็ดหั้นนะเมล็ดพืชต่างๆ ที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาเนาะเฮาจะเอาไปให้กับครอบครัวที่ว่าทุกข์จนที่ว่ามักอ่าทางด้านการปลูกผักปลูกมีเอาไว้กินภายในครอบครัวหั่นเฮาก็เลยว่าจะออกเดินทางไปมอบให้เพิ่นเนาะก็บ่ฮู้ว่าอ่าเพิ่นจะอยู่เฮือนหรือบ่เป็นแนวใดก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าผู้ที่เฮาจะเอาไปให้หั่นแม่นครอบครัวใดเนาะก็โอเคพี่น้องเดินทางกันเลยเนาะก็โอเคเนาะตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาเฮือนของเพิ่นเป็นเที่ยบร้อยนะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเป็นเฮือนซานเพิ่นเนาะที่เฮาสร้างไว้ให้เพิ่นเนาะอ่าหลายคนคือสิจื้อได้เนาะแม่นเฮือนผู้ใดนี่ก็สะอาดสร้างอยู่พี่น้องเพิ่นได้อนามัยอนามัยเนาะเอาพี่น้องเนาะก็คือเฮือนของยายร่างเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเฮามาสร้างให้เพิ่นแต่โดนเนาะสภาพก็คือโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็อนามัยดีอยู่เด้แต่ห้องน้ำนี่โปดเนาะแหน่พี่น้องกันเนาะก็โอเคว่าซั่นเฮาก็จะได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะ <coughs> แม่เฮือนไฟเพิ่นพี่น้องอืมดังไฟยังบ่หมดเทื่อสบายดีไหมเฒ่า
สบายดี
อ่าเฮ็ดหยังอยู่
เฮ็ดหยังเฮ็ดละลาอยู่ลา
อยู่ล่าหากตื่นนอนเนาะเอ่อช่วงนี้ได้ไปหยังช่วงนี้น่ะ
อืม บ่ไปหยัง
บ่ไปหยัง
อืมเฮาไข้น่ะ
เอาเป็นไข้
อืม
ได้จักมื้อแล้ว
สองสามมื้อ
สามมื้อ
สองสามมื้อเฮาก็ไข้เทื่อหนึ่งดีสองสามมื้อก็ไข้เทื่อหนึ่งน่ะ
อ๋อ
เอากินอัน ยาลูกเอาเหือกินหมด เอาเลย
อ๋อ
เป็นหยังไข่
โดย ก็เฮาบ่ได้เฮ็ดไร่แล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ
หมอ
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
อืม เขาอยู่ละละมาเห็น
อืมเฒ่าแก่แล้วเนาะ
อืม เขาแก่แน่เขาก็ หมดนี่แน่ ไปเจ็บแอวเจ็บหัว เจ็บอก
เจ็บเอิก
อืม
<laughs> อืม อันช่วงนี้เฮาได้ไปหยังซั่นน่ะบ่ได้ไปหยังได้
หมอ
มีแต่อยู่เก็บผักเก็บหยังกินนี่แล้วเนาะ
อืม
ก็ได้เอาผักไปขายได้ช่วงนี้
หมอเอา
บ่ได้ไปเนาะ
อืมเอามาไป
อันน่ะ <coughs> เป็นได้ไดเฮือนนี่ดีอยู่ที่อยู่น่ะ ดีอยู่
อืม
<laughs> เออนี่ไปทางไหนมาก็ยังมีเฮือนเนาะคักแล้ววันนี้เนาะ
อืม
ฝนตกมอๆสิวันยามฝนตกก็บ่ย้านนั่นแหละ
หมอแต่ก่อนฝนตกเอ้ยเปียกหมด
อืม
นี่ นี่นี่
ดีแล้วเนาะ
อืม
อันน่ะเฮาก็มีดินที่ว่าจะเฮ็ดสวนได้
กัน หมอ
บ่มี
หมอ มีมีอยู่ทั้งพุ่นใกล้
ไกล
ไปผ่าพุ่น
เฮาว่าสิเอาแกนผักมาให้ปลูกน่ะก็สิมีบ่อนปลูกอ่ะ
หมออยู่ปลูกทางไหน
บ่มีบ่อนปลูก
อืม
อ่าพี่น้องเนาะ
ตึกทางนี้ ตึกทางนี้บุก บุกทางนี้บุก
เอออันนี้มันสวนแม่เฒ่าอ่ะ
อืม
เออนี่พี่น้องได้ได้บ่นี่ก็ปลูกได้แม่เฒ่า เพิ่นจะปลูกเป็นสาลีแต่ว่า
พักมือแล้ว
บ่อนหันจะมีคลองน้ำเด้พี่น้องตักน้ำย้อนมาหดเนาะ แม่เฒ่าปลูกใส่เหนียวเด้อ อันน่ะเฮ็ดเฮ็ดเป็นนานเป็นนานแล้วก็ปลูกเนี่ย เอาไว้เอาไว้ขายก็ได้กินก็ได้เนี่ย
อืมอืม
พอดีเขาเอาแกนผักมาให้บักละลาย เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาจะเอาแกนผักมาให้นะ เนาะพี่น้องแกนผักเนาะ นี่ แกนผักหลายชนิดเลย นี่พี่น้องเนาะ ก็ เป็นปองจะมีสีปองเนาะจะเป็นผักกาดต่างๆนี่แหละ นี่
อันนี้เป็นไม่อย่างอันนี้
อันนี้แกนหอมแป้น
อืม
หอมแป้นหอมป้อมอะไรนี่นะ ตัวนี้นะหอมป้อมเนาะ แม่เฒ่านี่ผักก็มีหลายเนาะเป็นซองเป็นอันนั้นเป็นมันหยังก็มีเนาะอันชนิดเป็นซองนี่จะมีสองซองบ่แม่นเนาะอันน่ะแม่เฒ่าเฮ็ดสวนอยู่หั่นนะอันน่ะบกบกเป็นนานแล้วก็เอาขี้เป็ดขี้ไก่หรือว่าขี้งัวมาใส่แล้วก็หว่านใส่นะหว่านใส่เทื่อน้อยอ่ามันออกมาเฮาก็คือแกนผักหอมแปดนี่เนาะมันเหลือกินเฮาก็ไปขายไปขายอยู่ตลาดหรือว่าขายเขตบ้านนี่แหละเนี่ยนี่เอาไหมเฒ่า
ขอบใจ
เจ้าเจ้า กะสิปลูกดีดักเนาะ <laughs>
กันเฮ็ดไก่หมดคนหลักไปหลักไป
เฮ็ดอยู่นี่โอ้เฮ็ดอยู่สวนแม่เฒ่านี่โอ้เฮ็ดอยู่หม้อเฮือนนี่โอ้เฮ็ดอยู่ไกลแต่คนรักโอ้เฮาบ่ได้เห็นเนาะเฮาบ่ได้ไปเฝ้าเฮ็ดอยู่สวนข้างเฮือนนี่แหละเนอะบกอนามัยดีๆแล้วก็บกเป็นนานเป็นนานแล้วก็อันนั้นปลูกใส่เนาะเนี่ยแล้วก็อันน่ะเอาเงินไปซื้อยาได้เนอะ
อืม
แม่เฒ่าบ่สบายนะแสนกีบเนอะแม่เฒ่าเนอะเอา
ขอบใจ
เจ้าก็คือแกนผักกับเงินนี่เป็นของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝรั่งเพิ่นชื่อว่าแม่สีจันทร์อยู่ทางฝรั่งฝรั่งพุ่นน่ะเนาะให้แม่เฒ่าขอบอกขอบใจเพิ่นนะแม่เฒ่า
อืม เออขอบใจนำลูกนำหลานเด้อ
เจ้าเจ้ากะเบิ่งปลูกเนอะผักแล้วก็มื้อหน้ามื้อหน้าเขาจะมาเบิ่งเบิ่งบกดีๆแล้วก็เอาขี้เป็ด
อืมอืม หมดแล้ว
ขี้ไก่ใส่
อันนั้น
ฮะ
ขี้ลีอันนั้นหมดจิบมกขี้ลีบ่หมด
เอ๊ะสาลีบ่งามจักหน่อยสาลีน่ะ
<laughs> อีเพื่ออันนั้น
บ่ได้กินแล้วติสาลีอันออกแซงเนาะ
อืมบ่งาม
อนามัยออกซะแล้วก็ปลูกผักนี่ดีกว่าได้กินได้ขายเด้อ
อืม
เอาประสานเฮากลับก่อนเด้อ
อืมอืม
ขอให้แม่เฒ่า
ขอบใจเนอะลูกเนอะ
ดีไวๆเด้อ
อืม
ไข้นะโดยโดยก็สำหรับเพื่อนหลังที่สองที่เขาจะมาก็คือเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะเป็นเฮือนของอ้ายจงซื้อท่อเนาะพี่น้องอ่าสำหรับรอบๆเพื่อนเพิ่นก็ได้ล้อมหัวเนาะแต่ว่ายังบ่สำเร็จเทื่ออ่าเพราะว่าตอกบ่เข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นเฮ็ดไม้ลักวางไว้นี่เนาะก็คือเพิ่นจะแหลมปลายไว้แหลมปลายแล้วก็เพิ่นจะตอกกันให้มันซื่อๆเนาะนี่เราจะสังเกตเห็นเนาะพี่น้องเนาะอืมแต่ว่าเฮือนครัวเพิ่นยังบ่แปลงเทื่อเนาะโอเคพี่น้องเราจะลองเข้าไปหาครอบครัวเพิ่นเบิ่งเนาะสบายดี
สบายดี
เจ้าเจ้าโอ้บ่ได้ไปไห้เนาะวันนี้เนาะ
เออมื้อนี้มื้อนี้บางเทื่อจะบ่ไปติ
บ่ได้ไปเนาะเฮาทางแล้วหมดละ
เออ เออแล้วแล้ว
แล้วเนาะ
ซื้อมื้อนี้ก็ไปซื้อมื้อ
อ๋อกว้างบ่เฮาเฮ็ดไห้ปีนี้น่ะ
โอ้ธรรมดา
ธรรมดา
เออ กว้างนี่กูเพื่อเฮ็ดบ่ลวกเนาะ
ให้บ่รอด
เฮ็ดเท่านั้นพอเฮ็ดซื่อ
อืม เงินควายังบ่ได้เฮ็ดเทื่อ
เออก็ว่าสิเฮ็ดโอ้มันมือมือตอนเช้าเนี่ยเขาสิมันเอาสิ่งที่เก่าออกออกเฮ็ด
อ๋อเอาสังกะสีเก่าอยู่เฮือนเก่าหั่นเนาะ
เออ
มาแปลงเนาะ
ใช่ใช่
หัวนี่เฮาเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะ
หัวนี่ หัวนี่แล้วแล้ว
แล้ว
เออลมหัวนี่เนี่ยจอดเลยพี่แล้ว
อันคือว่าเห็นมันลักซอดไปซอดมาอยู่บ่ได้ตอกแท้
บ่ยังยังประตูอยู่นี่ซื่อ
อืมเจ้านี่ อันน่ะอยู่อยู่สวนอยู่ไร่พุ่นเฮาก็มีบ่อนปลูกผักปลูกหยังอะ
เออมันส่วนมันส่วนเข้าซึ่งบ่มี
มีเนาะ
เออ
ถ้าเฮาเอาแกนผักมาให้นี่ก็มีบ่บ่อนปลูกน่ะ
เออปลูกมีอืมกันนั้น
มีน่ะ ปลูกเฮ็ดเฮือนนี่ก็ได้ทั้งหลังเฮือนก็ได้เนาะ
เออ ได้ได้
อ่าพอดีว่าเฮาเอาแกนผักมานี่
เออเป็นยัง
อันเอาไว้ปลูกทั้งหลังเฮือนอ้อมเฮือนก็ได้เนาะมีแต่ล้อมหัวเฮือนดีๆเอาเอาอันนั้นมาใส่บ่ให้ไกลเข้ามาน่ะ
เออ เออปลูกนี่ก็ได้
เนาะหลายได้แกนผักเข้ามาน่ะ
เออ
<laughs> บางเด้อเขาจิเอามาให้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
哎，在那里，就在那老家。
那他这个对象，
把好多人来这谈那个么？
嗯，啊，你这别人出别人做了，
人家这这个谈么谈么，多人家就谈多了。
啊，来就来是在说边上，
เนาะพี่น้องแกนผักที่เขาออกมาอยู่นี่แหละ
这不干了。
我来红嘎巴了个，来准备叫红嘎巴了，
ว่าไอ้น้องน้องจนวันนอน
我谁？啊，那都能来对头，来就那个农家了啊，来就我。我nó我nó cho nó nó
那还是叫了来来来，就维护掉了。
ở đi đó mà cho nó chỉ giờ chỉ lần gan nó ra không ca gì lấy phần nào chỉ lấy không cáo được
ต่อเลย เชื่อจะช่วยอ่ะ
นี่ แกนผักเนาะ
我在这娘了，不得
อืม
จะมีเป็นปองแดแล้วก็
当的。
จะมีเป็นนานา อันนี้อันนี้เป็นแกนผักของแปด
อืมอืมอืม
ของแปดอันนี้เป็นผัก
弄个，
ผักบง
เออ
เนาะ
那个。
แล้วก็คือมีแกนผักแบบนี้แหละเขาไปปลูกอยู่สวนเขาเนอะ
อืมอืม อืมอืม
นี่ เอามีหลายๆอยู่ปลูกได้หลายแล้ว
เออ อืมอืม
要放绕个放
แล้วก็
绕。
เอาขนมมาตอนเด็กน้อยฮะ
เออ ขอบใจเด้อ
เอานะ ขอบใจเพิ่งดูขอบใจก่อนเนอะ
ใจเออ
เออ แล้วก็จะมีอยู่นี่เด้อนี่
อืม
ขนมนะก็ยังมีอยู่ถุงหนึงแล้วก็
เด้อเด้อ
มีปลากระป๋องแพ็คหนึง
น้อง
เอาไว้กิน
เยอะเด้อ
นะ
เออ
你老个包，
คนนมแด
อ่าปลากระป๋องเนาะ
呃，一天那太大个玩，
คนนมแดเลยปงปลาแด
เอามา อ่า <laughs> เอาไว้กินนั่นแหละเนาะ
一边太大个包六个小孩子，你真的。
ในไอ้แกนผักนี่เขาไป เวลาเขาจะไปปลูกน่ะเขาบกเป็นนานดีๆเนาะ
อืมอืม
บกเป็นนานดีๆเอาขี้เป็ดขี้ไก่ใส่
เฮ็ดเป็นห้องไปห้องเนาะเออเฮ็ดไปห้องมันคือมันห้องขึ้นแบบนี้ห้องนี้
อ่าอ่า แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละเฮ็ดเป็นห้องเป็นห้องนั่นแล้วก็เอาขี้เป็ดขี้ไก่ใส่น่ะ
ห้องนี้เนาะเออ อืมอืม เออเออ
แล้วเขาก็ไปบานใส่มันจะงาม
เจ้าเจ้าเจ้าอืมอืม
เนาะแต่ว่าชนเผ่าม้งเขานี่เก่งนะเรื่องปลูกผักปลูกอย่างน่ะน่าจะฮู้ดีแหละ
เออ พวกนี้กูกูมัน เคยเห็นแล้วเคยปลูกแล้วอืมปลูกเฮ็ด
อืม เอื้อยเอื้อยเคยปลูกบ่เอื้อยผักน่ะ
เออ
ปลูกเนาะ
เคยปลูกเออ
อันตามตามที่น้องเห็นนี่คนชนเผ่าม้งเขาปลูกผักเก่งเลย
เมียกูเคยปลูกแล้ว เออปลูก
อืม
ธรรมดาเอาอืม
<laughs> ปลูกเป็นปลูกงามน่ะ
แน่นอน
อืมตามที่เราเห็นเนาะ
ปลูกนี่คือว่าพักอยู่นี่คือเฮ็ดเป็นห้องไปห้องไปห้อง
นั่นมาอาก็เราสอนเอง
อืมอืมโดยโดย
ดี อืม
ก็เอาไปปลูกถ้าว่ามันเหลือกินเขาก็ไปขาย
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาเงินไปซื้อขนมขนมให้เด็กน้อยนี่
อืมเจ้า
เนาะ
เจ้าแม่น
<laughs> ก็คือนั่นนี่อ้ายอัน เครื่องที่เขาเอามาให้มื้อนี้น่ะเป็นของฝากจากกัน แม่สีจันอยู่ทางประเทศฝรั่ง
อืมเจ้าเจ้า
เพิ่นฝากมาเฮาก็เลยว่าเอามาให้ครอบครัวเฮาแด่นะ
อืมอืม
เพิ่นฝากมาหลายอยู่แต่เฮาก็แบ่งให้แต่ละครอบครัวปันกันเนาะ
อืมแม่นเป็นยัง
เพราะว่าครอบครัวทุกข์ยากอยู่เขตเฮามันมีหลายเนาะ
เจ้าเจ้า
เฮาก็แบ่งกันไป ให้ปลูกได้ครบได้กินในตอนหน้าแหละ
เจ้าเจ้า
บ่แม่นหยังเนาะ
อืม
ก็เพื่อว่าครอบครัวเฮาเนาะ
เจ้าเจ้า
ดีใจบ่อ้ายสิได้แกนผักน่ะ
เออเออ ดีใจโอ้ดีใจแล้ว
ดีใจเอื้อยเอื้อยดีใจบ่ อ่าขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนะ
เจ้าเจ้า ออกใจทั้งหมดทุกคน
จ้า น้อยขอบใจเพิ่นนะเว้ย
เออเข้าใจนะว่านะ
อ่านายขอบใจไว้
อันนั้นเนี่ยสอนยังไงเหรอ
เอาไปปลูกเอาไว้ให้ลูกกิน
เจ้าเจ้าเจ้าอืม
เนาะ อืมแล้วเพราะสั้นก็สำหรับมื้อนี้ก็เฮาสิเอาแกนผักมาให้ละเป็นไงเฮือนอยู่สบายบ่
เจ้าอยู่สบายแล้ว
สบายเนาะ
ได้เฮือนใหม่อยู่นี่กูสบายฝนตกกูโอ้บ่บ่ขึ้นหยังแล้ว
อืม เลยก็มื้อหน้าก็คั่นห้องอ้าย เอาตัดไม้มาคั่นน่ะ
อืมอืม
คั่นเป็นห้องนอนน่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
มันห้องนอนไว้สวนบ่ห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งลิ้นเป็นห้องนั่งลิ้น
อืมอืมอืมเจ้าเจ้า
มันจะคักว่าเอ๊ะฝาอันเฮาแปะวันนี้ออกไปน่ะ ไปทางใด ฝาบ่นี่น่ะ
เอออยู่อยู่มันเป็นก่อน
อืมเอาตัวนั้นเอามาคั่นห้องน่ะ
ตัวนี้มาพอจะนอนอยู่ทางนี้ วันนี้จะอยู่
อืมโดยโดยโดยนอนอยู่ฝั่งนี้เนาะ
เออ
โดย แล้วบ่ซั่น
นี่เวลามีคนมาจะอยู่ ห้องนี้จะคัก
แม่นแล้วแม่นแล้วเฮาป้าจะนี่นะมันก็บ่เป็นระเบียบนะ
แม่เนาะ
เพื่อนน่ะเฮาเก็บเมียนเป็นระเบียบเนอะ
เออ
เวลาตอนคืนเฮาปูนอนเนาะตอนหุ่งมาเฮาก็เก็บเมียนเป็นระเบียบ
เจ้าเจ้าเจ้า
บ่ให้มันมายุมาญาในคือจะนี่นะเฮาเมียนดีๆมันงามๆเนอะ
เออเออแม่เนาะ ทึกแม่แล้วทึกท้องเหมือนน้องวาก็ทึกแล้ว
อ่าคืออัน อันเสียมันยังก็ตามนั้นนะเฮาแปลงข่าวดีๆเลย
อืมอืม
ตัดไม้บงเนาะมาแปลงข่าวเป็นข่าวแล้วก็เกาะไว้บนหนึ่งโดยตั้งหากเลย
เจ้าเจ้าเจ้าอืม
บ่ต้องเกาะสะเกาะซ้ายจังนี่มันเบิ่งบ่งามตาปานใดเนาะ
แม่นคือว่ามันเดี๋ยวนี้กำลังเอาวิพุ่นออกมาในป้าซาซาใส่เนาะ
อ๋อ เจ้าเจ้าเบิ่งก็ค่อยๆปรับปรุงไปเนาะ
เจ้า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 เป็นยังไง
อ่า <laughs> เพราะฉะนั้นเฮากลับกันเนอะ
เจ้าเจ้า
ขอให้เฮาปลูกผักนี่ให้มันงามๆเนอะ
เออเจ้าเจ้า
แล้วมื้อหน้าเฮาจะมาเยี่ยมยามแล้วก็เอามาแกงสู่เฮากินได้
เจ้าเจ้าเป็นยังงามต้องกินทั้งหมด
<laughs> อ่าเนาะ
เจ้าเจ้า
ปลูกมันงามๆกลับกันได้เด้อ
เจ้าเจ้า
นางกลับกันเด้อน้อย
เออ
บ๊ายบายเด้อ
บายกันบาย
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะเฮาก็ได้มาอ่าเอาเม็ดพันธุ์เนาะเมล็ดพันธุ์มามอบให้กับสองครอบครัวก็คือทางครอบครัว ของยายร่างเนาะแล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งก็คือเป็นครอบครัวของอ้ายจงซื้อทอเอาไว้ให้เพิ่นไว้ปลูกอ่าไว้กินเนาะพี่น้องเนาะถ้าเหลือกินก็ไปขายเพราะว่าแกนผักมันก็หลายพอสมควรเนาะเฮาเอามาให้นะก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาก็คือแม่สีจันเนาะอยู่ทางประเทศฝรั่งเนาะที่เพิ่นได้ส่งเงิน มาแล้วก็ส่งแกนผักมาเนาะอ่าเฮาไปมอบให้แต่ละเขตเฮาก็เอาเงินหันมอบให้นำส่วนสำหรับเขตของอ้ายจงสีทอนนี่เฮาก็ได้ซื้อปลากระป๋องมาแล้วก็เป็นขนมขนมมาเนาะพี่น้องเนาะมามอบให้กับเพิ่นอ่าก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะที่เฮาได้อ่าช่วยเหลือเพิ่นทางด้านเสบียงอาหารเนาะอ่าในอนาคตเพราะว่าปลูกมานี่ก็หลายพอสมควรแน่เนาะพี่น้องเนาะผักน่ะถ้าว่าปลูกมันงามมันดีนะ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี